เดี๋ยวมาเสียหญ้ากันค่ะ วันนี้ เสียหญ้าต่อ <coughs> ดอกไม้ ดอกไม้ก็กำลังขึ้น ลมแห้งแห้งนะคะวันนี้น่ะ ต้องขออภัยทุกท่านเพราะว่าเสียงมันอาจจะบ่ค่อยชัดแล้วก็ คือคือ คือบ่รู้ว่าจั่งใดอะค่ะ เดี๋ยวเว้ากลับไทย เว้า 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 เว้าภาษา เดี๋ยวก็พูดไทย เดี๋ยวก็พูดผู้ไทย ลางเทื่อก็มีเว้าลาว ลางเทื่อก็คำภาษาอังกฤษปนเป็นคำคำจั่งซี้นะ คือ คือมาอยู่ต่างประเทศเหิงแล้วอะค่ะ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว มันก็เลยเป็นแบบว่า แต่หลักๆก็คือภาษาผู้ไทยนั่นแหละ แต่ว่า แต่ว่ามันก็หลอยกลับไปกลับมา <laughs> เพราะเพราะว่าอยู่เดนมาร์กหลาย ไอ้นานมากแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เวลาความคิดเวลาคิดอย่างซี้นะ มันก็เลยบางทีมันคิดออกมาเป็นคำเป็นคำภาษาเดนมาร์ก คำไทยบางคำเลยลืมเลย เอ๊ะ คำนี้ภาษาเดนมาร์กถ้าแปลเป็นภาษาไทย ลืมคำไทยไปชั่วขณะหนึ่งจั่งซี้นะคะ มันก็เลย มันก็เลยค่อนข้างจะสับสน เจ้าของก็ยังสับสนเจ้าของ <laughs> เฮ้ย จั่งซี้ล่ะเนาะ เออ แต่ว่าจะบอกให้ว่าความเป็นไทย ความเป็นคนอีสาน ความเป็นคนผู้ไทยเนี่ยก็คือยังมีอยู่คือเก่านั่นแหละค่ะ <laughs> จะว่าเก่งภาษาเดนมาร์กก็บ่ได้เก่งอิหยังกะด้อดอก พอไปได้ พอเลี้ยงเจ้าของได้ประมาณนั้น พอเอาตัวรอดได้บ้างประมาณนี้นะคะ มันก็เป็นจั่งซั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปอิหยังที่ออกมาเนี่ย มันก็เลยอาจจะเว้าแบบว่า เพราะเพราะว่าเราบ่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยความคิดเรามัน มันสิออกมาเป็นภาษาผู้ไทย หรือมันสิออกมาภาษาอังกฤษ ภาษาเดนมาร์กจั่งซี้นะค่ะ มันก็เลยสิปนๆกันเนาะ หวังว่าท่านคงสิบ่รู้สึกสับสน อุ๊ย ฟังบ่รู้เรื่องหรืออะไรประมาณนี้เนาะ จั่งใดก็ทนๆเอาแหน่เด้อค่ะ <coughs> อาจจะเปลี่ยนไอ้ประมาณว่า เปลี่ยนไปชั่วขณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรู้ตัวก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมเห็นบ่คะ <laughs> วันนี้น่ะ มี plan plan ก็คือวางแผนไว้ ว่า เอ่อ ถ้าเสียหญ้าแล้วบ่รู้ว่าจะแล้วไหมนะคะ ถอนหญ้าเนี่ย เสร็จแล้วกะว่าสิไปตกปลา สิเบ็ดเอาอะค่ะ อุ้ยลมแรงเนาะ ย้านกล้องปลิว จับจับไปก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ เอ่อ สิไปตกปลา ปลามันปลาน้ำจืด ในหนองน้ำเพื่อนเพื่อนบ้านอยู่ตรงนู้น เพื่อนแป้งเนี่ย แกมีหนองน้ำอยู่ แล้วปลามันเห็นบอกว่าช่วงนี้ปลามันเยอะ เป็นคล้ายๆเหมือนปลาขาวปลาอหย่างซี้นะปลาน้ำจืดนะคะ ก็เลยว่าสิอยากเอาไปทำปลาแดกทำปลาร้าครั้งแรก นะคะ หาซื้อยาก ซื้อก็ แล้วก็แพง แพงตาหน่าย แล้วก็เลยเปรยๆกับอันแฟนว่า อยากจะเฮ็ดปลาแดกแหมจั่งซี้นะ อืม แล้วเสร็จแล้วแกก็เลยบอก เอ่อ เราก็เลยหาไอ้นี่ ไอ้ เบิ่งจาก YouTube หม้องอื่นน่ะ ก็คือเขาทำปลาร้าน่ะเนาะ เขาก็ใส่ไอ้นี่น่ะค่ะ ใส่ไอ้ ใส่กระปุก บางคนก็ใส่กระปุกพลาสติก อะไรประมาณเนี้ย บางคนเขาก็ใส่ไห แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลยบอกแฟนเรามีกระปุกอยู่เนาะ ค่อนข้างหนาอยู่อันนึงเป็นกระปุกพลาสติกน่ะค่ะ แล้วเราก็เลยบอกว่า เนี่ยเราละเอากระปุก เอ๊ย ใส่กระปุกนี่แหละ อะไรประมาณนี้นะ อืม ถ้า ถ้าไอ้เฮ็ดปลาแดกน่ะ ก็เลยว่าซี้ล่ะ แกก็เลยว่ามันสิดีอยู่บ่เพิ่นว่า เออ แล้วมันใสนำเพิ่นว่า บ่แม่นมันต้องใส่หม้องมืดมืดบ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าบ่ใส่ไหแทน เราบัดบ่มีไหบาดทีนี้น่ะ บ่มีไห เออ แล้วเพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ เพิ่นก็เลยซื้อไห <laughs> สั่งไหมาให้แต่บ่รู้ว่าจะได้ตอนใดนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า อั่น นู่นแหละ เอ่อ มันจะช้าหน่อยว่าซั้นเดะ อืม เพราะว่าเพิ่นว่าพอดีแล้วเพิ่นก็จะได้ไห เอาไหน่ะ ไหน้อยๆนะคะ ประมาณ เอ่อ ใหญ่สุดน่ะก็ประมาณสี่ลิตร อันเล็กก็ประมาณสองลิตร อืม แล้วเสร็จแล้วเนี่ยแกก็เลยบอกว่าไอ้ แกก็จะสั่งมาเผื่อเจ้าของด้วย เอาไว้ เอ่อ เอาไว้ดองเพิ่นว่า ไว้ดองพวกไอ้พวก เอ่อ ดองผักอะนะคะ อืม ดองไอ้แตงกวาจั่งซี้นะ แล้วก็ดองฟักทองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นั่นล่ะ เขากินเยอะ กินกันเยอะเด้อพวกดองผักทั้งหลายแหละ เนาะ ก็ตื่นเต้น จักสิแล้วตอนใดเด้อ <laughs> โอ้โฮ โคกเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาไอ้ถอนหญ้าทำงานถอนหญ้าไปก่อนเนาะ วันนี้น่ะใส่เสื้อหนาแน่เนาะ เพราะว่ามันหนาว ค่อนข้างอากาศค่อนข้างเย็น เพราะว่าลมแห้งๆ เมื่อคืนนี่ฝนตกทั้งคืนเลย แล้วก็ลม เอ่อ ท่านๆทั้งหลายก็คงได้ยินเสียงลมอยู่เนาะ ไอ้วืดวือวืดวึงเนี่ยเนาะ อืม บ่รู้ว่าฝนจะตกลงมาอีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปจัดการฟ้าวก่อน ฟ้าวกับงานก่อนเนาะ เฮ็ดงานเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาดูกันอีกที สวัสดีค่ะ